やれやれ、子供の俺がじゅうねんバズーカを間違って撃ったらしいですね。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวเบียคุรัน ห้า ดาวกันนั่นเองนะครับ ก็นะครับถ้าเราจะรีวิวเบียคุรัน ห้า ดาวเนี่ย สิ่งที่ผมต้องมี สอง อย่างนะครับ
うーん。
ก็คือ
過去からの贈り物が届いたみたい。
มีตัวของเจ้าเบียคุรันก่อนเลยนะครับปึ๊บโอ้โห อย่างเท่ปึ๊บนะครับ ซึ่งเบียคุรันของผมเนี่ยมีอยู่แค่หนึ่งดาวนะครับ อุปกรณ์ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ พลังมันเลยจะค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ ก็ใส่ไปก่อนละกัน ก็ชุดไม่ค่อยดีมากนะครับ เดี๋ยวไปถอดของโกคุเดระมาให้ก่อน ไปถอดของโกคุเดระนะครับ ก็เราไปเล่นกันในศึกแห่งยุติธรรมนะครับ ตัวที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะได้แก่เบียคุรันนะครับซึนะ แล้วก็เบลนะครับ นั่นเองประมาณนั้นเลย เข้ากันไปเลยนะครับ เจอคนเวลสามสิบสองนะครับ ดูว่าเขามีเบียคุรันไหมนะเออเขาจะมีเป็นตัวของเจ้าเรียวเฮนะครับ เป็นเบลเฟกอร์ แล้วก็มูคุโร่นั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถสู้กับเขาได้ดีหรือไม่นะครับ ก็ไปดูกันเลยสำหรับตัวของมูคุโร่นะ ก็เป็นตัวเดียวที่ผมคิดว่าน่ากลัวนะ ส่วนเรียวเฮกับเบลเฟกอร์ก็น่ากลัวอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้มากเท่ามูคุโร่นะ มูคุโร่เป็นเทพ พี วี พี นะครับ ก็ดูกันไว้ได้เลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เบียคุรันของผม ซึ่งผมจะใช้เป็นเบียคุรันกับตัวของกล่องไอ้กล่องกล่องแช่นะครับ ปึ๊บนี่เข้ามาปุ๊บแช่เขาไปก่อน ดึงเขาเข้ามานะครับ ยิงไปปึ๊บ ล้มลงไปปุ๊บนะครับ ปึ๊บ ก็จะเรียกว่าเป็นคอมโบเดียวแล้วก็แตกเลยก็ว่าได้นะครับ ประมาณนั้นเลย ไปรอบสองครับ ฟึบ เริ่มมาปุ๊บแช่เข้าไปก่อน ดึงยิงปั๊บนะครับ เขาฟื้นปุ๊บ ปึ๊บมังกรขาวไปต่อ เอาไม่โดนนะคะอันนี้เริ่มไม่ดีเท่าไหร่ละ ปับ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  ดึงมาต่อนะครับ อ่ะ คอมโบจากฟ้าฟ้าครับ ปึ๊บ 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 เก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บ แช่ไปครับ แตกเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตัวของเบลเฟกอร์นะครับ ก็ไปดูกันที่มุคุโร่กันต่อเลยนะครับ กดแช่ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มมาแช่ไปนะครับ ดึงเข้ามา ปึ๊บ แล้วก็ยิงไปหนึ่งที ปับ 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 เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับการคอมโบของเบียคุรันในศึกแห่งยุติธรรมนะครับ
これで並盛に帰れそうだな。
ก็นะครับ เดี๋ยวถ้าผมก็จะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไปทำการรีวิวเบียคุรันนะครับ ในตัวของเอ่อธรรมดาก่อนนะครับ นั่นก็คือโหมดสำรวจนั่นเองนะครับ อ่ะ อีผิงไปข้างหน้าแล้วนะครับ ก็ไปดูกันที่โหมดผจญภัยกันเลยนะครับ ไปตรงเจ็ดขีดหนึ่งแล้วกันนะครับ หรืออ๋อเดี๋ยวผมไปตรงขั้นสูงดีกว่านะครับ จะได้ของมาด้วย ผมไปตรงจีจี้นะครับ ผมจะเอาของมาอัพของธาตุนภานะครับ เพราะว่าตอนนี้ของนภาผมนะไม่พออย่างมากเลย ผมจะลองใช้เป็นบาจิลกับอี้ผิงด้วยดีดูนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมเดี๋ยวจะเอามารีวิวแน่นอนนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปรีวิวบาจิลหรืออี้ผิงหรือตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับตัวของเบียคุรันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ combo ได้นะ ก็จะเป็นส่วนของการ combo กับกล่องน้ำแข็ง ซึ่งจะพอเราแช่น้ำแข็งไปปุ๊บนะครับ เราก็ดึงเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้ skill สามดึง แล้วก็ skill สองยิงเลเซอร์นะครับ ก็จะทำให้ใช้ได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะถือว่าเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ก็เบียคุรันครับ ปุ๊บดึงมานะครับ ปุ๊บ skill สามจะเป็นการยิงไปก่อนอยู่แล้วนะครับหนึ่งที ดังนั้นถ้าเราใช้ skill สองต่อก็จะกลายเป็นยิงสองทีนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใช้ไปสักพักเบียคุรันของเราเราก็จะไปบินอยู่บนฟ้านั่นเองนะครับทำไมไม่ตายสักที โอเค ตายแล้ว ปึ๊บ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 เดินออกมาก่อนนะครับ อ้าวนี่นะครับ ถ้าเบียคุรันของเราบินอยู่บนฟ้าอยู่เนี่ย เวลายิงนิ้วสีขาว skill สองนะครับ มันก็จะยิงเป็นแถบเลยนะ ซึ่งก็ถือว่าดี เจอไอจีจี้แล้วฮะ ฟึบมาถึงก็มาปุ๊บดึงมันเข้ามาก่อน ฟึบแล้วก็ยิงไปตู้เสร็จปุ๊บเราบินขึ้นไปบนฟ้าครับ ปับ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  ulti พร้อมนะครับ ฟึบออกมาตรงนี้ก่อน มาโชว์ ulti ให้สวยงาม ฟึบนะครับ แล้วก็ตูมปับ ระเบิดไปครับ ฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อย ก็คงจะเห็น combo ของเบียคุรันไปแล้ว ผมก็จะมาทำคลิปเรื่องการ combo ของเบียคุรันนะครับ อีกทีหนึ่งนะ ในครั้งต่อไปใครอยากได้ให้เห็นคลิปนั้นนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้ได้ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ผมจะพยายามทำคลิปนะครับ ไปลง พี วี พี ของธรรมดานะ ก็คือไปลงในส่วนของเอ่อเอ่อ arena ธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ศึกแห่งยุติธรรม ก็คือศึกแห่งชัยชนะนั่นเอง ก็คืออันนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเอาไปลงมานะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
やれやれ、子供の俺がじゅうねんバズーカを間違って撃ったらしいですね。